ร้องเพลงเพี้ยน ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพี้ยนต่ำหรืออีกทางหนึ่งเป็นการร้องเพลงสูงกว่าโน้ตจริง หลายๆคนร้องเพลงคร่อมจังหวะ หลายๆคนร้องเพลงช้ากว่าจังหวะจริง ก่อนจังหวะจริง การคิดว่าร้องเสียงสูงดังๆได้คือเทพ ซึ่งเป็นความคิดที่ผิด วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัญหาคลาสสิกในการร้องเพลง 5 อันดับแรกครับ อันดับหนึ่งนะครับผมคงหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องของการร้องเพลงเพี้ยนครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพี้ยนต่ำนะครับ หรือว่าต่ำกว่าโน้ตจริง หรือทางการร้องเพลงเนี่ยเขาเรียกว่าแฟลตครับผม หรืออีกทางหนึ่งเป็นการร้องเพลงสูงกว่าโน้ตจริงนะครับ เรียกว่า sharp นั่นเองนะครับ ปัญหาหลักของการร้องเพลงเพี้ยนนะครับ เกิดจาก 2 สาเหตุหลักใหญ่ ๆ นะครับ สาเหตุแรกนะครับผมเกิดจากเส้นเสียง คือไม่สามารถควบคุมเสียงให้ตรงตามที่ตัวเองต้องการได้ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้โดยการฝึกฝนเส้นเสียงของเราให้แข็งแรงมากขึ้นครับ สาเหตุที่ 2 เกิดจากหูหรือว่าการฟังนั่นเองนะครับ เป็นความบกพร่องที่เกิดจากการได้ยิน หรือว่าการเปล่งเสียงให้ตรงกับการได้ยิน ซึ่งปัญหานี้เนี่ยทุกคนสามารถแก้ไขได้โดยการฟังให้เยอะขึ้น ฟังทั้งดนตรี ฟังทั้งเสียงร้องของตัวเองนะครับผม การฟังบ่อยๆนะครับ จะทำให้เราได้ยินเสียงตัวเอง แล้วก็เสียงดนตรีมากขึ้นครับ ปัญหาที่2นะครับผมการร้องเพลงไม่ตรงจังหวะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหัวใจของดนตรีทุกแขนงทุกศาสตร์เลยก็คือเรื่องของจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นการร้องเพลงให้ตรงจังหวะก็สำคัญมากเหมือนกันนะครับ หลายๆคนร้องเพลงคร่อมจังหวะ หลายๆคนร้องเพลงช้ากว่าจังหวะจริง หลายๆคนร้องเพลงก่อนจังหวะจริง ซึ่งปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้โดยการฟังดนตรีให้มากขึ้น อาจจะต้องฟังเสียงกลองซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่กำกับจังหวะ ลองปรบมือตามจังหวะกลองดูนะครับ จะช่วยให้เราเข้าใจในเรื่องของจังหวะมากขึ้น หรือง่ายๆเลยนะครับ ลองปรบมือนะครับให้ตรงกับเข็มวินาทีที่นาฬิกาที่บ้านนะครับผม ติ๊ก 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 ก็จะทำให้ทุกคนสามารถ get เรื่องจังหวะได้มากขึ้นครับ ปัญหาคลาสสิกที่3นะครับคือการเข้าใจผิดเกี่ยวกับการหายใจครับ ซึ่งการหายใจให้ถูกวิธีเป็นสิ่งสำคัญมากในการร้องเพลง ถ้าเราหายใจผิดวิธีนะครับ อาจจะใช้เสียงได้ไม่เต็มที่ หรือว่าอาจจะทำให้การร้องเพลงนั้นลมหมดก่อนวรรคที่มันควรจะเป็น เริ่มฝึกง่ายๆ เกี่ยวกับการหายใจนะครับ หายใจเข้าท้องต้องป่อง หายใจออกท้องต้องแฟบนะครับผม พอท้องป่องปุ๊บลมที่อยู่ในท้องนะครับ เหมือนลูกโป่งถูกเก็บไว้ เวลาเราจะใช้เราใช้ลูกโป่งให้แฟบให้หมด เอาลมออกมาใช้ร้อง และเราก็จะต้องเติมลูกโป่งให้มีลมใหม่เสมอทุกครั้งทุกวรรคในการร้องเพลงนะครับ แค่นี้เองก็สามารถใช้ลมอย่างถูกวิธีได้ครับ ปัญหาต่อมานะครับคือการคิดว่าการร้องเพลงเสียงสูงๆดังๆนั้นคือเทพครับหลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าการใช้เสียงสูงๆดังๆร้องเพลงคือเก่งซึ่งเป็นความคิดที่ผิดเราจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับเพราะการใช้เสียงสูงและดังมากๆเนี่ยอาจจะไม่คนรอบข้างหรือว่าคนดูนั้นรำคาญก็ได้นะครับเพราะมันคือการตะโกนตะเบงหรือว่าตะคอกนั่นเองเราจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่เพราะจริงๆแล้ววิธีในการร้องเพลงเสียงที่มันสูงขึ้นเนี่ยเราจะต้องเบาเสียงลงนิดนึงเพื่อให้โฟลว์ลมโฟลว์โน้ตได้มากขึ้นและทำให้การร้องเพลงนั้นดูไม่หนวกหูน่ารำคาญจนเกินไปการร้องเสียงสูงและดังมากๆไม่ได้เทพเสมอไปและปัญหาคลาสสิกที่5นะครับคือการร้องเพลงโดยที่ไม่มีอารมณ์ครับการร้องเพลงนะครับก็คือการสื่อสารชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำหน้าที่ในการถ่ายทอดอารมณ์ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงที่เรามีให้คนฟังได้ฟังกันอันดับแรกนะครับเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเพลงที่เราจะร้องมันหมายความว่าอะไรเราจะต้องทำความเข้าใจกับเพลงเพลงนั้นและจะต้องรู้ว่าเพลงเพลงนั้นเนี่ยเราร้องไปเพื่ออะไรแค่นี้นะครับผมก็ทำให้การร้องเพลงของคุณนั้นมีอารมณ์และความรู้สึกร่วมได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือปัญหาคลาสสิก 5 อันดับแรกนะครับผมที่แอมได้เจอมาในการสอนร้องเพลงนะครับและวันนี้อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง AMPhere ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ